อ่าสวัสดีครับ ผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้กรรมเรื่องเงินนะครับซึ่งเป็นปัญหาเบสิกนะครับที่หลายๆคน พบเจอกันอยู่นะครับเหตุผลที่เรื่องเงินเนี่ยเป็นปัญหามากที่สุดนะครับเนื่องจากเงินเนี่ยเป็นธาตุน้ำ นะฮะธาตุน้ำคือพูดง่ายๆเหมือนการเก็บเงินก็เหมือนกับการที่เราเอาน้ำเทใส่มือของเรา นะฮะและเก็บเอาไว้นะครับสักพักมันก็ต้องรั่วไม่รั่วก็ระเหยไม่ระเหยก็แห้งอ่ะ นะครับก็คือธาตุน้ำเนี่ยเงินเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะครับซึ่ง มีหลายเหตุหลายปัจจัยมากๆที่ทำให้คนส่วนใหญ่เก็บเงินไม่ได้นะฮะเป็นเพราะอานิสงส์ของมันเนี่ยอ่อนไหวมากนะครับอานิสงส์เงินอ่อนไหวมากนะครับการแก้กรรมเรื่องเงินนะครับวันนี้ผมจะแนะนำสาม ข้อหลักๆนะครับสามข้อหลักๆในการแก้กรรมเรื่องเงินให้ได้ผล นะครับอย่างแรกนะครับเราจะใช้เทคนิคเลขศาสตร์นะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือใช้เบอร์ที่มีเลขสี่สองนะครับเลขสี่สองเป็นเลขคู่มิตรที่เสริมธาตุน้ำนะครับส่งผลให้ธาตุน้ำในดวงของเราดีขึ้นนะฮะจะส่งผลให้หาเงินง่ายขึ้นนะครับ ยังส่งผลเรื่องเจรจาด้วยนะฮะก็คือการเจรจาการพูดอะไรต่างๆก็จะดีขึ้นนะฮะค้าขายดีขึ้นนะครับก็นำมาซึ่งการเงินที่ดีขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ ธาตุของเงินเนี่ยนะครับจะต้องทำบุญด้วยน้ำอาหาร และเงิน นะครับทำบุญด้วยน้ำอาหารเงินนะครับการสร้างอานิสงส์เงินมีเท่านี้ต้องจำให้ได้นะครับน้ำอาหารและเงินเงินเป็นธาตุน้ำทำบุญด้วยน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้ำคืออย่างเดียวกับกับอาหารนะครับเพราะเราดื่มน้ำนะครับถ้าเราขาดน้ำเราตายนะครับนะครับเราก็ต้องอ่าน้ำก็คืออาหารอย่างหนึ่งนะฮะน้ำอาหารจะ ใส่บาตรก็ได้นะครับหรือซื้อของฝากไป ด้วยซื้อของฝากเป็นน้ำหรืออาหารนะไปฝากคนอื่นนะฮะหรือไปแจกหรือไปบริจาคคนอื่นก็ตามนะครับจะได้อานิสงส์เงินนะครับหรือการทำบุญด้วยเงิน ก็ตามนะครับเช่นให้เงินคนอื่นนะฮะบริจาคเงินช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคที่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามครับจะไถ่ชีวิตสัตว์นะครับจะสร้างโบสถ์สร้างห้องน้ำใดๆก็ตามจะได้อานิสงส์เงินตามมาด้วยนะครับหากเราบริจาคเงินนะครับ ข้อที่สาม <coughs> นะครับ ทำบุญวัดใกล้แหล่งน้ำนะครับอันนี้จะเพิ่มอานิสงส์เงินเพราะว่าสถานที่ทางศาสนาหรือวัดในบ้านเราเนี่ยนะครับเวลาเราไปทำบุญนะครับ ทุกคนจะต้องไหว้นะครับการไหว้คือการเพิ่มอานิสงส์ต่างๆให้ชัดเจนมากขึ้นด้วยการทำบุญที่วัดจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่า สถานที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่สถานที่ศาสนาเราไม่ได้ไหว้กันเยอะขนาดนั้น นะฮะไม่ได้ไม่ใช่ให้ทุกคนนะครับที่จะไปในสถานที่นั้นแล้วจะไหว้แต่ถ้าเป็นวัดเนี่ยทุกคนจะต้องมีการไหว้พระแน่นอนพอเราไหว้ปุ๊บเนี่ยมันเกิดจะ มันจะเกิดมุมแหลม นะฮะมุมแหลมพุ่งขึ้นข้างบนส่งผลให้เพิ่มอานิสงส์ต่างๆนะครับให้เราไปทำบุญที่วัดใกล้แหล่งน้ำมันจะเพิ่มอานิสงส์ธาตุน้ำให้เรานะฮะส่งผลให้ ชีวิตเราเนี่ยราบรื่นขึ้น นะครับเงินอาจจะช่วยทำให้เราสะดวกสบายราบรื่นนะครับแล้วก็หาเงินง่ายขึ้นนะครับหรือการใช้จ่ายเงินในสถานที่ใกล้แหล่งน้ำในกรณีที่ เราเป็นคนศาสนาอื่นนะฮะซึ่งไม่ได้ใช้การไหว้ นะครับก็ให้ใช้จ่ายเงินในสถานที่ใกล้แหล่งน้ำแต่แนะนำนะครับว่าควรจะเป็นสถานที่สูงหรือมีขนาดใหญ่สักหน่อยเพื่อกระตุ้นอานิสงส์เงินนะครับให้แรงขึ้นนะครับอาจจะเป็น แลนด์มาร์คนะฮะหรือเมืองหรือตึกใหญ่นะฮะใกล้แหล่งน้ำฮ่องกงนะฮะหรือทางกรุงหรือในกรุงเทพนะครับหรือเป็น หรือเป็นตึกใหญ่ใกล้แหล่งน้ำที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับให้มันมีส่วนสูงใหญ่ นะฮะสูงใหญ่หรือสูงเด่นนะครับมันจะช่วยกระตุ้นนะครับอานิสงส์ธาตุน้ำหรืออานิสงส์เงินนะครับให้ดีขึ้นนะครับฝากไว้แค่สามเทคนิคก่อนนะฮะลองดูสามเทคนิคนะครับแล้วเรื่องเงินของเราจะดีขึ้นนะครับเพราะการแก้กรรมเรื่องเงินเนี่ยต้องกระตุ้นธาตุน้ำให้เป็นก่อนนะครับพอเราแก้ตามนี้ได้ก็โอเคขึ้นนะครับอานิสงส์เงินจะมากขึ้นสัมพันธ์กับอานิสงส์ความรักหรืออานิสงส์คู่ นะครับเพราะอานิสงส์เงินคือธาตุน้ำอานิสงส์ความรักคือธาตุของเมฆถ้ามีเมฆมากนะครับน้ำมากตามนะครับถ้าอานิสงส์ความรักดีการเงินก็จะดีนะครับพอดูคลิปนี้แก้กรรมเรื่องเงินให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมอธิบายถึงการแก้กรรมเรื่องคู่ด้วยนะครับถ้าเราปฏิบัติในเรื่องของเทคนิคการแก้กรรมเรื่องคู่ได้นะครับการแก้กรรมเรื่องเงินจะเห็นผลมากทวีคูณตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดถูกใจ นะครับกด ซับสไครบ์ ช่องกดกระดิ่งนะครับ กดแชร์นะครับอ่านะครับกดติดตามทั้งใน YouTube และก็ Facebook Page ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ